สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินเปล่านะฮะ อยู่ที่ตำบล อยู่ที่บ้านหนองด่านนะฮะ ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พื้นที่ หนึ่งงานหกสิบหกตารางวานะฮะลูกค้า อยู่ติดถนนหลักเลยนะฮะ อยู่ติดถนนหลักของหมู่บ้านนะฮะ แต่ซึ่งถนนสายนี้นะฮะ เชื่อมต่อกับถนนบายพาสตะวันตกนะฮะ ข้างหน้าของเรานะฮะ เพียงแค่สามร้อยเมตรเองนะฮะ ตรงไปสามร้อยเมตร แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะ เชื่อมต่อชุมชนบ้านป่างิ้ว ชุมชนห้องลี่นะฮะ สองเส้นทางนะฮะ เข้าออกได้สองเส้นทางนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นพื้นที่ถมแล้วนะฮะ ลูกค้าถมนานแล้วนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะ อยู่ มีหน้าแปลงที่ดินนะฮะ ก็อยู่ที่บ้านหนองด่านนะฮะ ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะฮะ ด้านหน้าแปลงนะฮะ จะหันหน้าไปทาง ทิศใต้นะฮะลูกค้า ด้านนี้นะฮะ ด้านนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ ส่วนด้านนี้นะฮะ เป็นด้านทิศตะวันออกนะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะฮะ เป็นด้านทิศตะวันตกนะฮะ ติดถนนสามด้านเลยนะฮะลูกค้า ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนน เมนของชุมชนนะฮะลูกค้า ด้านหน้าแปลงตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบสองเมตรนะฮะลูกค้า มีหมุดเขตนะฮะ แล้วก็แนวรั้วชัดเจนเลยนะฮะ ได้ทำการ ล้อมรั้วลวดหนามนะฮะ ไว้ที่สามด้านนะฮะลูกค้า ด้านหลังก็จะเป็น รั้วกำแพงถาวรนะฮะ จากเพื่อนบ้านนะฮะ แนวนี้นะฮะ แนวนี้มีความกว้างอยู่ที่สามสิบสองเมตรนะฮะ ส่วนด้านขวามือนะฮะ ตรงนี้นะฮะ มีความลึกนะฮะ อยู่ที่ยี่สิบสองเมตรนะฮะ ส่วนด้านที่ติดกำแพงนะฮะ มีความกว้างอยู่ที่สามสิบเอ็ดเมตรนะฮะ และด้านซ้ายแปลงนะฮะ ตรงนั้นนะฮะมีความลึกเข้าไปอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะฮะลูกค้าสิบเก้าเมตร รวมพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งงานหกสิบหกตารางวานะฮะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ เซ็นทรัลเชียงราย เจ็ดจุดแปด กิโลนะฮะวัดห้วยปลากั้งนะฮะแปดกิโลเมตรนะฮะ ไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงสิบห้ากิโลเมตรนะฮะถนนบายพาสตะวันตกเพียงสามร้อยเมตรเองนะฮะแล้วก็ไปบิ๊กซีสองไปแมคโครนะฮะสิบเอ็ดกิโลเมตรนะฮะ ก็โซนนี้นะฮะลูกค้าเป็นโซนที่ อยู่รอบรอบเวียงนะฮะแล้วก็หมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านโครงการต่างๆขึ้นเยอะมากนะฮะ แปลงนี้จะเป็นแปลงแรกนะฮะที่ติดถนนนะฮะ ติดถนนนะฮะติดถนนเลยติดถนนหลักของหมู่บ้านนะฮะถนนเมนเลยนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ ร้านกาแฟร้านอาหารก็สามารถสร้างบ้านได้ทำธุรกิจได้นะฮะในอนาคตนะฮะใกล้กับร้านลาบลุงดีนะฮะ สาขาสองก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเองนะลูกค้า ติดถนนสองด้านนะฮะลูกค้า ถนนด้านหน้านี่เป็นถนนลาดยางนะฮะกว้างเลยนะฮะลูกค้า ลูกค้านี่สามารถแบ่งครึ่งได้นะลูกค้านะแต่เจ้าของไม่ได้แบ่งครึ่งขายนะลูกค้าซื้อไปแล้วเอาไปแบ่งครึ่งหรือว่าไปสร้างบ้านขายได้นะฮะเพราะว่าหน้ากว้างมากเลยนะฮะ หน้ากว้างตั้งสามสิบสองเมตรเลยนะฮะ แถมยังติดถนนเมนหลักอีกนะฮะ เจ้าของขายอยู่ที่ราคาสองล้านห้าแสนบาทนะลูกค้าสองล้านห้าแสนบาทนะฮะ ก็ล้อมรอบไปด้วยเพื่อนบ้านนะฮะ เพื่อนบ้านแล้วก็โครงการหมู่บ้านต่างๆนะลูกค้า รูปแปลงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะสวยงามเลยนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในพื้นที่นิดนึงนะลูกค้านะ อ่าเป็นดินถมนานแล้วนะฮะลูกค้านะเป็นดินดั้งเดิมนะฮะเสมอถนนนะฮะ ก็เจ้าของก็ตัดหญ้านะฮะสะอาดสะอ้านเลยนะฮะลูกค้า ก็ใกล้กับ โรงพยาบาลนะลูกค้านะ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะ ชุมชนป่างิ้วชุมชนห้องลี่นะฮะอยู่บ้านหนองด่านนะฮะ ใกล้ดอยหางนะฮะ ก็เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกกันนะลูกค้านะว่าเข้าออกจากถนนบายพาสนะฮะ ประมาณกี่ ร้อยเมตรนะฮะเมื่อกี้เราเข้ามาจาก ถนน บ้านป่างิ้วนะฮะมาหนองด่านมาบ้านหนองด่านนะฮะก็เข้ามาจากเส้นนี้นะฮะประมาณแปดร้อยเมตรเลยทีเดียวนะฮะ แต่ขาออกนี่น่าจะไม่ไกลนะลูกค้านะเมื่อกี้เราดูภาพมุมสูงนะฮะ ขอตามไปชมทางออกจากที่ดินแปลงนี้กันนะลูกค้านะ ตรงไปก็จะ เป็นบายพาสตะวันตกนะฮะลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ โอ้ร้านใหญ่เหมือนกันนะลูกค้านะ นะฮะ ร้านกาแฟนะฮะ มาตรงนี้เพียง สองร้อยกว่าเมตรเองนะลูกค้านะ ด้านขวามือก็จะเป็น อ่าขวานะฮะขวา ขวาน้ำกกนะฮะลูกค้านะ ฮะ ฮะ ตรงนี้ก็เป็นบายพาสแล้วนะลูกค้านะ ตรงไปก็จะไปพะเยานะฮะไปวัดร่องขุ่นนะฮะ ยูเทิร์นก็จะไปทางสนามบินนะฮะ ไปวัดห้วยปลากั้งนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ